รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หญ่างไปนำกัน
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 หญ่างไปนำกันสังฆมณฑลอุบลราชธานี หญ่างไปนำกันสังฆมณฑลอุบลราชธานี
สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมรายการหญ่างไปนำกันสังฆมณฑลอุบลราชธานีในวันพุธที่ 9 มีนาคมคริสตศักราช 2022 วันนี้เองคุณพ่อทองแดงแก้วประกอบก็นำสาระข่าวสารต่างๆในสังฆมณฑลมาแบ่งปันให้กับพี่น้องในสังฆมณฑลอุบลรวมทั้งสังฆมณฑลอื่นๆด้วยเช่นเดียวกัน ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณทุกการรับชมทุกการไลค์ทุกการคอมเมนต์และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการติดตามที่ให้ความไว้วางใจกับสื่อมวลชนสังฆมณฑลอุบลราชธานีในทุกๆ EP ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าอาทิตย์ที่แล้วนะครับอาจจะไม่มีการถ่ายไลฟ์สดนะครับประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆแต่ว่าเวลาที่ไลฟ์สดทุกๆครั้งก็ยังเห็นพี่น้องหลายคนนะครับให้กำลังใจพวกเราทีมงานสื่อมวลชนสังฆมณฑลอุบลราชธานีอยู่ วันนี้เองพ่ออยากจะเข้าสู่นะครับรายการด้วยการแบ่งปันเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆอาจจะเห็นว่าอยู่ข้างหลังของพ่อเวลานี้เป็นนะครับภาพของ บรรยากาศแบบเทศกาลมหาพรตของเรา เราเริ่มเข้าสู่เทศกาลมหาพรตตั้งแต่วันพุธรับเท่าที่ผ่านมาและนับไปเป็นเวลา 40 วัน ทำไมเทศกาลมหาพรตจึงเกี่ยวข้องกับเลข 40 นะครับวันนี้พ่อไม่ได้มาใบ้หวยแต่พ่อจะพูดถึงนะครับเรื่องของเลข 40 นะครับมันเกี่ยวข้องกับชีวิตคริสตชนเราอย่างไรในเทศกาลมหาพรตนะครับ 40 วันนะครับหมายเลข 40 วันอันแรกนะที่พ่ออยากจะแบ่งปันก็คือ 40 วันที่ฝนตกติดต่อกันในสมัยของโนอาห์เรารู้เรื่องราวของโนอาห์เวลาที่พระเจ้าเองทรงสั่งให้โนอาห์ได้สร้างนาวาและก็ให้นำสัตว์เข้าเป็นคู่ๆและพระเจ้าก็ปล่อยให้นะครับฝนตกนะครับและการฝนตกนี้นะครับในสมัยของโนอาห์เป็นเวลา 40 วัน 40 คืนที่ฝนตกลงมาทำให้น้ำท่วมและก็ชำระทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเลข 40 ที่ 2 ก็คือ 40 วันที่โมเสสอดอาหารนะครับ จำศีลอดอาหารบนภูเขาซีนาย เป็นเรื่องเล่าที่นะครับได้เห็นถึงชีวิตของโมเสสเวลาที่ขึ้นไปเฝ้าพระเจ้าที่ภูเขาโฮเรบหรือภูเขาซีนายขณะที่ท่านเองเฝ้าพระเจ้าและก็ทำการจำศีลอดอาหารอยู่ที่ภูเขาแห่งนั้นเป็นเวลา 40 วัน 40 ที่ 3 ก็คือ 40 ปีของการเดินทางในทะเลทรายนะครับก่อนเข้าสู่แผ่นดินแห่งพันธสัญญาของประชากรอิสราเอล หลังจากที่อิสราเอลเองตกเป็นทาสในประเทศอียิปต์และพระเจ้าก็ส่งบุรุษคนหนึ่งนั่นก็คือโมเสสให้นำชาวอิสราเอลซึ่งเป็นประชากรที่พระเป็นเจ้าทรงเลือกสรรนั้นออกมาจากความทุกข์ระทมความทุกข์ยากต่างๆและก่อนที่พวกเขาจะเข้าสู่ดินแดนคานาอันซึ่งเป็นดินแดนแห่งพันธสัญญานั้นนะครับพวกเขาก็ละเหเร่ร่อนนะครับเดินทางอยู่ในทะเลทรายนั้นเป็นเวลา40 ปีนี่คือหมายเลข40ที่เกี่ยวข้องกับ ชีวิตในพระคัมภีร์ของประชากรอิสราเอล และ40หมายเลข40ที่4ก็คือ40วันที่ประกาศกเอลียาเองนะครับเดินทางไปยังภูเขาโฮเรบภูเขาของพระเจ้าโฮเรบหรือซีนายเนี่ยที่พระคัมภีร์มักจะพูดถึงเป็นสถานที่ที่นะครับพบกับพระเจ้าและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวหมายเลข40ที่ประกาศกเอลียาได้เดินทางไปอยู่ที่ภูเขาโฮเรบนะครับภูเขาของพระเป็นเจ้าอยู่ในช่วงเวลาแม้ว่านะครับเอลียาถูกเบียดเบียนนะครับจากนะครับประกาศกของนะครับ พระต่างศาสนาพระต่างชาตินะครับแล้วก็เอลียาเองนะครับก็ละเหเร่ร่อนไปอยู่ที่ภูเขาแห่งนี้เป็นเวลา40วัน40คืนด้วยนะครับนอกจากนั้นหมายเลข40ที่4ที่ขอโทษทีหมายเลข40ที่5นะครับก็คือวัน40วันของการที่ประกาศกโยนาเองประกาศการกลับใจแห่งแก่ชาวนินาเว เมื่อเช้านี้เราได้ยินพระวจาของพระเป็นเจ้าหากพี่น้องได้มีโอกาสอ่านไบเบิลไดอารี่ก็จะพูดถึงเรื่องราวเครื่องหมายของประกาศกโยนานะครับ40วันของโยนาเวลาที่นะครับประกาศกโยนาประกาศการกลับใจแก่ชาวนินาเวด้วยนะครับ และก็40อันที่6นะครับที่พ่ออยากจะแบ่งปันวันนี้นะครับก็คือหมายเลข40นี้คือ40วันของการอดอาหารของพระเยซูเจ้าในถิ่นทุรกันดารก่อนที่พระองค์จะประกอบภารกิจของพระองค์ เราเห็นว่าพระวจาของพระเป็นเจ้าในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นพูดถึงการผจญนะครับขณะที่พระเยซูเจ้าเข้าไปในถิ่นทุรกันดารหลังจากที่พระองค์ทรงรับพิธีล้างแล้วพระองค์ก็เข้าไปในถิ่นทุรกันดารแล้วหลังจากนั้นพระองค์ก็อดอาหาร40วัน40คืนหลังจากนั้นระหว่างนั้นพระองค์ก็ไม่ได้ เสวยอะไรเลยนะครับนี่เป็นช่วงเวลาที่พระองค์อดอาหารอยู่ในถิ่นทุรกันดาร เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องครับดังนั้นนะครับในการพัฒนาเกี่ยวกับการถือศีลในเทศกาลมหาพรตนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการถือศีลแห่งการคืนดีการกลับใจของเรานั้นพระศาสนาจักรจึงให้ความสำคัญนะครับกับเลข40เพื่อให้คริสตชนเองได้ดำเนินชีวิตร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้านะครับในมหาทรมานและการกลับคืนชีพพร้อมกับพระองค์เพราะฉะนั้นเรา วันพุธรับเท่าเราเข้ามาแล้วนะครับเวลานี้นะครับเราก็มาอีกหนึ่งวันพุธแล้วผ่านไปแล้ว7วันในจำนวน40วันที่เทศกาลมหาพรตได้หยิบยกพระศาสนาจักรหยิบยกช่วงเวลานี้เพื่อให้เราได้กลับใจปรับปรุงเปลี่ยนแปลงคิดถึงศีลล้างบาปของเราเป็นพิเศษในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้าอาจจะมีบางช่วงเวลาอาจจะมีบางครั้งหรือหลายๆครั้งด้วยซ้ำที่เราเองไม่ได้สนใจหรือปฏิบัติศาสนกิจของเราในความเป็นคริสตชนเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้พ่อเองก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับผ่านทางรายการ หญ่างไปนำกันสังฆมณฑลอุบลราชธานีขอให้เราได้มีโอกาสทำกิจเมตตาฝ่ายกายฝ่ายจิตของเราอย่างดีในเทศกาลมหาพรตเพื่อเราเองจะได้เป็นผู้เหมาะสมและวันที่ 17 เมษายนซึ่งถือว่าเป็นวันนะครับสมโภชปัสกาเราก็จะมีโอกาสเฉลิมฉลองการกลับคืนพระชนมาชีพของพระเยซูเจ้าอย่างมีความหมายสำหรับชีวิตคริสตชนของเราในปีนี้ด้วย ครับพี่น้องนี่ก็คือข่าวสารนี่คือเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่พ่ออยากจะแบ่งปันกับพี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาของเทศกาลมหาพรตที่เราจะต้องอยู่กับพระวาจาศีลมหาสนิทอยู่กับพระกลับใจเปลี่ยนปรุงเปลี่ยนแปลงและรับศีลอภัยบาป เมื่อมีโอกาสนะครับ พี่น้องครับวันนี้พ่อเองยังมีข่าวสารในสังฆมณฑลหลายอย่างที่อยากจะมานะครับแบ่งปันและก็ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องได้รับทราบร่วมกันด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นหมดนะครับพ่ออยากจะสรุปให้พี่น้องได้ทราบถึงข่าวเด่น3อย่างในสังฆมณฑลของเรา ข่าวที่1ก็คือข่าวการฉลองวัดนบุญเปาโลกลับใจบ้านนาดูนนะครับซึ่งเป็นการฉลองภายใน ข่าวที่2ก็คือการฉลองครบรอบ50 ปีและ25 ปีชีวิตสงฆ์ ของพระสงฆ์ของอัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสงนะครับซึ่งเป็นบรรยากาศที่เราอาจจะมีโอกาสติดตามในไลฟ์สดของสื่อมวลชนของอัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสงด้วยนะครับนอกจากนั้นข่าวที่3ก็คือการเข้าเงียบประจำปีของคณะสงฆ์สังฆมณฑลอุบลราชธานีของเรา ไปที่ข่าวแรกก่อนนะครับข่าวการฉลองวัดนบุญเปาโลกลับใจบ้านนาดูนนะครับเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 2022 นะครับพระสังฆราชฟิลิปบรรจงชัยลาเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยพระสงฆ์ซิสเตอร์สามเณรเยาวเนรีและสัตบุรุษร่วมในพิธีบูชาขอบพระคุณโอกาสฉลองวัดนักบุญเปาโลกลับใจบ้านนาดูนภายในนะครับอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญก่อนเริ่มพิธีบูชาขอบพระคุณนะครับคุณพ่อพิเชษฐ์วงศ์อนันต์คุณพ่อเจ้าวัดนะครับได้กล่าวรายงานนะครับได้มีการแสดงต้อนรับพระคุณเจ้าและแขกที่มาร่วมงานด้วยซึ่งการฉลองวัดครั้งนี้ก็มีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมีการต่อเติมปรับปรุงวัดให้มีความกว้างขวางขึ้นเนื่องจากนะครับวัดหลังเดิมนี้ก็มีความคับแคบในการร่วมพิธีกรรม คุณพ่อพิเชษฐ์วงศ์อนันต์ซึ่งเป็นเจ้าวัดจึงมีโครงการในการปรับปรุงและก็ขยายนะครับด้านข้างของวัดด้วยก่อนพิธีบูชาขอบพระคุณก็มีการนะครับ พรมน้ำเสกนะครับเพื่อเป็นลักษณะของการนะครับเหมือนกับขอพรจากพระเป็นเจ้าในโอกาสฉลองวัดและโอกาสที่วัดแห่งนี้มีการต่อเติมด้วยนะครับก็นะครับเป็นบรรยากาศที่มีความชื่นชมยินดีนะครับพี่น้องสามารถติดตามได้ในไลฟ์สดของสังฆมณฑลอุบลราชธานีแต่ว่าในช่วงบางช่วงเวลาของการไลฟ์สดก็ยังจะมีบางครั้งก็มีการกระตุกบางครั้งก็นะครับมีความไม่ต่อเนื่องต้องขออภัยพี่น้องด้วยเนื่องจากว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตบางครั้งก็มีปัญหาตรงนี้เดี๋ยวพวกเราสื่อมวลชนก็จะไปแก้ไข อุปสรรคเหล่านี้ให้กับพี่น้องเพื่อจะได้รับชม อย่างมีความสุขนะครับ ข่าวกิจกรรมที่ 2 เป็นพระศาสนจักรท้องถิ่นในนะครับสี่สังฆมณฑลอีสานของเรานั่นก็คือนะครับมีการฉลองครบรอบ 50 ปีและ 25 ปีชีวิตสงฆ์ของพระสงฆ์อัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสงนะครับโอกาสนี้นะครับในวันเสาร์ที่ 5 มีนาคมคริสตศักราช 2022 พระสังฆราชฟิลิปบรรจงชัยลาและคณะสงฆ์จำนวนหนึ่งนะครับได้เดินทางไปร่วมในพิธีบูชาขอบพระคุณโอกาสฉลองครบรอบ 25 ปีขออภัยนะครับครบรอบ 50 ปีชีวิตสงฆ์ของคุณพ่ออันดรูสำราญวงศ์เสงี่ยมและ 25 ปีชีวิตสงฆ์ของคุณพ่อเบอร์นาร์ดวีรพงศ์โพธิมนณอาสนวิหารนะครับอัครเทวดามีคาแอนท่าแร่หนองแสงจังหวัดสกลนครนะครับซึ่งพระสงฆ์ทั้งสองท่านนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสและก็เป็นการร่วมเฉลิมฉลองชีวิตสงฆ์นะครับ 25 ปี และ 50 ปีนี้เป็นช่วงเวลาที่ถือว่าเป็นพระสงฆ์ที่ท่านเองได้ดำเนินชีวิตและมีความซื่อสัตย์จนขนาดนั้นก็ถือเป็นการเฉลิมฉลองชีวิตของท่านชีวิตที่เป็นภาพลักษณ์ของพระเป็นเจ้าที่มีชีวิตชีวาโดยเฉพาะภาพลักษณ์ของพระเยซูเจ้าที่มีชีวิต ในหน้าที่ของความเป็นพระสงฆ์ ท่านอาจจะมีโอกาสเป็นพระสงฆ์ที่ทำงานหลายๆวัด ก็เป็นโอกาสที่ท่านได้นะครับ ขอบคุณพระเป็นเจ้าในโอกาสครบรอบ 25 ปีและ 50 ปีด้วยนะครับพวกเรานะครับสังฆมณฑลอุบลราชธานีก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับคุณพ่อทั้งสองและจะภาวนาให้กับคุณพ่อเป็นพิเศษด้วยนะครับพวกเราคริสตชนสังฆมณฑลก็นะครับ ขอจะภาวนาเพื่อคุณพ่อด้วยนะครับ นอกจากนั้นข่าวอีกข่าวสดๆร้อนๆและก็ยังอยู่ในช่วงเวลาของบรรยากาศเหล่านี้อยู่นั่นก็คือการเข้าเงียบประจำปีของคณะสงฆ์สังฆมณฑลอุบลราชธานีของเรานะครับระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 11 มีนาคมคริสตศักราช 2022 คณะสงฆ์สังฆมณฑลอุบลราชธานีของเรานะครับโดยพระสังฆราชและคณะสงฆ์ได้เข้าเงียบประจำปีในหัวข้อพระศาสนาจักรที่ก้าวเดินไปด้วยกันในความเป็นเอกภาพการมีส่วนร่วมและพันธกิจโดยผู้เทศในครั้งนี้ก็ได้รับเกียรติและก็นะครับถือเป็นเกียรติของสังฆมณฑลเราด้วยนะครับโดยผู้เทศในครั้งนี้ก็คือพระอัครสังฆราชอันตนวีระเดชใจเสรีนะครับเป็นผู้เทศเข้าเงียบในครั้งนี้ณสำนักมิสังคาทอลิกอุบลราชธานีนะครับการเข้าเงียบคืออะไรการเข้าเงียบก็คือการกลับมารำพึงไตร่ตรองชีวิตของเราเองนะครับไม่ใช่ว่าการเข้าเงียบถูกจำเพาะเจาะจงแค่ชีวิตของพระสงฆ์หรือนักบวชเท่านั้นแต่พี่น้องคริสตชนเองถ้าเรามีโอกาสเข้าเงียบก็คือการอยู่เงียบๆการรำพึงพระวาจาการเจริญชีวิตซึ่งเป็นรากฐานรากแก้วของชีวิตแห่งความเชื่อในความเป็นคริสตชนของเราพระสงฆ์นักบวชเราก็ต้องการพลังนะครับในโอกาสนี้นะครับอย่าลืมภาวนาเพื่อพระคุณเจ้านะครับบรรดาคณะสงฆ์ในสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเราด้วยจะได้ปฏิบัติหน้าที่ในการนำพี่น้องในการบันดาลความศักดิ์สิทธิ์ให้กับบรรดาคริสตชนตามวัดต่างๆนะครับพระสงฆ์จำนวนพระสงฆ์ของเราเวลานี้ก็ มีจำนวนประมาณ 30 ไม่ถึง 40 นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการกระแสเรียกของการเป็นพระสงฆ์ยิ่งเรามีพระสงฆ์มากงานอภิบาลของเราก็เจริญเติบโตในเวลาเดียวกันนะครับก็ ต้องอาศัยพลังจากพระเจ้าด้วยนะครับโอกาสนี้ในระหว่างการเข้าเงียบนี้ พี่น้องคริสตชนอาจจะถามเอ๊ะคุณพ่อไปไหนหมดนะครับเรามาอยู่ที่นี่เรามารำพึงไตร่ตรองและเจริญชีวิตในความสัมพันธ์กับพระเยซูเจ้าอีกครั้งหนึ่งเพื่อนำพลังเหล่านี้ไปแบ่งปันให้กับพี่น้องคริสตชนที่พวกเราดูแลอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอคำภาวนาจากพี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับ ก่อนจบรายการหญ่างไปนำกันสังฆมณฑลอุบลราชธานีในวันนี้ สดๆร้อนๆพ่อเพิ่งได้บทภาวนาหนึ่งที่ได้รับการแปลโดยนะครับพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียวีระอภรรัตน์นะครับซึ่งท่านนะครับได้แปลนะครับเมื่อวันที่ 8 มีนาคมคริสตศักราช 2022 เป็นบทภาวนาที่ ให้เราได้มีโอกาสภาวนาเพื่อสันติภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งสันติภาพในประเทศยูเครนสันติภาพในที่ที่เกิดความขัดแย้งกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก่อนจบรายการวันนี้พ่อจึงอยากเชิญชวนพี่น้องได้ร่วมภาวนาไปพร้อมๆกับพ่อนะครับวอนขอสันติภาพและพี่น้องพ่อจะโพสต์นะครับบทภาวนานี้ที่หน้าเพจ Facebook ของสื่อมวลชนสังฆมณฑลอุบลราชธานีและพ่ออยากจะเชิญชวนพี่น้องในช่วงเวลานี้ที่เราอยู่ในเทศกาลมหาพรตนั้นให้เราได้ภาวนาเพื่อเอกภาพการมีส่วนร่วมและพันธกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งพันธกิจแห่งความรักของพระเป็นเจ้าให้ทุกๆที่ที่อยู่ในโลกใบนี้ได้บังเกิดสันติภาพในความรักและสันติสุขของพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยเช่นเดียวกันเวลานี้ขอเชิญพี่น้องได้ร่วมภาวนาพร้อมกับพ่อด้วยนะครับ เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน ข้าแต่พระเจ้าของอับราฮัม พระเจ้าของบรรดาประกาศกพระเจ้าแห่งความรัก พระองค์ได้สร้างพวกลูกและทรงเรียกลูกให้ดำเนินชีวิตฉันพี่น้องชายหญิงโปรดประทานกำลังทุกวันให้เป็นเครื่องมือแห่งสันติภาพช่วยให้พวกลูกเห็นทุกคนผู้ก้าวเข้ามาในหนทางของลูกเป็นเหมือนพี่น้องชายหญิงโปรดทำให้ลูกรู้สึกว่าว่องไวต่อคำขอร้องของพลเมืองแห่งพลเมืองผู้อ้อนวอนลูกได้เปลี่ยนอาวุธสงครามเป็นอุปกรณ์แห่งสันติภาพความกังวลให้เป็นความไว้วางใจและการทะเลาะให้เป็นการให้อภัย โปรดรักษาความหวังในใจพวกลูกเพื่อ ด้วยความอดทนภาคเพียรเราจะเลือกการเสวนาและการคืนดีกันด้วยวิธีนี้ขอให้สันติภาพได้รับชัยชนะในที่สุดและขอให้การแบ่งแยกความเกลียดชังและสงครามถูกขับออกจากใจของทุกคน ข้าแต่พระเจ้าโปรดขจัดความรุนแรงด้วยคำพูดและการกระทำของพวกลูกโปรดฟื้นฟูจิตใจของพวกลูกเพื่อให้คำพูดนำเรามาเป็นพี่น้องกันและวิถีชีวิตเป็นสันติสันติภาพสันติสุขเสมอเทอญอาเมนขอพี่น้องได้มีความสุขและเจริญชีวิตในเทศกาลมหาพรตนี้ด้วยการเจริญชีวิตด้วยการตระหนักรู้และพยายามที่เจริญชีวิตในพระวจาศีลมหาสนิทและด้วยการภาวนาตามแบบ วิถีชีวิตของเราคริสตชน วิงวอนพระเจ้าได้อวยพรพี่น้องทุกๆท่านทุกๆที่ที่รับชมและก็ จะรับชมในโอกาสต่อๆมาด้วยนะครับขอพระเจ้าได้รับขอพระเจ้าเองได้อวยพรชีวิตของพี่น้องและครอบครัว โอกาสนี้สื่อมวลชนนะครับล่ำลาเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า กับรายการหญ่างไปนำกันสังฆมณฑลอุบลราชธานีสวัสดีครับ
หญ่างไปนำกันสังฆมณฑลอุบลราชธานี